สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ Retainer Titanium นะครับ ซึ่ง Retainer เนี่ยนะครับก็เป็นชิ้นส่วนนะครับที่มีความสำคัญกับเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ Retainer ตัวนี้นะครับก็ ผลิตจากวัสดุนะครับไทเทเนียมนะครับซึ่งมีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับมากกว่า Retainer เหล็ก ของเดิมที่มากับรถ ซึ่ง Retainer ไทเทเนียมนั้นนะครับช่วยลดภาระของเครื่องยนต์ ด้วยน้ำหนักที่เบาของ Retainer นะครับจึงทำให้เราเนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้อง ใช้สปริงวาล์วที่แข็งมากจนเกินไป เพราะสปริงวาล์วที่แข็งนะครับก็จะทำให้เกิดภาระกับเครื่องยนต์นะครับทำให้สูญเสียกำลังแล้วก็แรงม้าของเครื่องยนต์ไปโดยเปล่าประโยชน์ และด้วยคุณสมบัติของไทเทเนียมนะครับที่มีน้ำหนักเบานะครับจึงทำให้อัตราเร่งของรถนะครับที่ติดตั้งรีเทนเนอร์ตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับทำให้มีอัตราเร่งที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถทำรอบเครื่องนะครับเครื่องยนต์เนี่ยได้สูงมากขึ้นนะครับมากกว่ารีเทนเนอร์เหล็กนะครับในส่วนของตัว รีเทนเนอร์นะครับเราได้มีการผลิตเพื่อให้ได้ ระยะต่างๆเนี่ยนะครับเหมือนกับของ standard นะครับ จึงสามารถนำไปติดตั้งได้เลยแม้กระทั่งรถเดิมๆนะครับหรือ รถที่มีการ modify เครื่องยนต์มาแล้วนะครับก็สามารถนำรีเทนเนอร์ตัวนี้เข้าไปติดตั้งได้เลยนะครับเราได้มีการนำมาติดตั้งนะครับใน รถที่เราใช้ในการ test ทดสอบนะครับมีการวัดแรงม้านะครับเพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับระหว่างรีเทนเนอร์เหล็กแล้วก็รีเทนเนอร์ไทเทเนียมนะครับและเราได้มีการนำไปวิ่งเพื่อ test ทดสอบในระยะทางไกลนะครับเพื่อให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจนะครับว่ารีเทนเนอร์ตัวนี้นะครับมีความแข็งแรงทนทานและจะไม่ก่อให้เกิดความเสียหายกับเครื่องยนต์นะครับ